วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรม
คงจะยิ่งทำให้ประชาชนคนไทยที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์มีความเชื่อมั่นและชื่นชมต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพิ่มยิ่งขึ้นเลยครับเมื่อได้มีการสั่งการให้กองทัพบกแจ้งความดำเนินคดีกับนายจตุพรพรหมพันธ์และพวกในข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพจากการปราศัยพาดพิงกองทัพโดยเฉพาะฐานรักษาพระองค์และฐานเสือราชินีในคืนวันที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมาซึ่งเป็นเรื่องที่อาจทำให้เข้าใจผิดต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้อาการลนลานที่นายจตุพรได้โทรไปหานายธาริศเพ็งดิตอธิบดีเดียไซก็คงทำให้เห็นอาการปากกล้าขาสั่นเพราะหลังจากยุบสภาแล้วนายจตุพรก็จะกลับมาเป็นคนธรรมดาไม่มีฐานะสสคุ้มครองโอกาสที่คนจำนวนมากอยากจะเห็นนั่นก็คือต้องนอนคุกหากศาลไม่ให้ประกันตัวก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงแต่จะเป็นกระแสคนเสื้อแดงออกมาเคลื่อนไหวหรือไม่ในเรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับสนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรมรายงาน